ໄວ້ເລີຍ ມື້ອື່ນນະ ໄວ້ ມາເດີ
ໃຫ້ບ່ວງນີ້ເດີ ບ່ວງເດີ
ເອົາໄປເບິ່ງ ເອົາ
ແນວມັດປາກ
ໄດ້ຂ້າງຫຼັງພຸ້ນ ໄດ້ຄືກັນບໍ່ ຊິເວົ້າໄດ້ວ່າບໍ່ມີວຽກ ຂ້າແບ້ກິນຫຼິ້ນ ຊິເວົ້າໄດ້ເດີ. ໂອ້ ໄດ້ເຟືອງມາເຜົານີ້ ຄົນງາມ
ແມ່ນ ໂອ້ ເຜົາແລ້ວດີ.
ໄປໂຊຫຳນີ້ຕິ ຈັດ
ໂຊຫຳ
ຄືວ່າມັນຍັງມີແຮງຢູ່ ເພາະວ່າໄກ່ເຮົາເສຍປຽບຢູ່ແລ້ວ ໄກ່
ປາ
ວ່າເລີຍ ແມ່ນບໍ່ຈິງ
ແມ່ນ
ປາໂຄສະນາຄະແນນໄກ່
ໄອ້ທີ່ເຊີງໄວ້ຫັ້ນ ເຮັດຈັ່ງໃດ ເຈົ້າໄປໃສ ສ່ວນມັນໃສ່ ບາດເດ້ ດຶງເອົາໄດ້ ເອົາບໍ່ຕົວສົມມັນ ເອົາໃສ່ກັບສ່ວນເລີຍຊະ. ມີເດີບ່ອນຫວານໆ ມີແຕ່ບ່ອນດຽວນີ້ນະ
ຕັດຍອດເນາະ
ເອີ
ເອົາເລີຍນະ
ລອຍໂລດແຫຼະ ເອົາເພຍອອກ
ມີແຕ່
ເອົາລະ
ເອົາແຕ່ແຈ່ວຊັ້ນ ຊອຍເນາະ
ນີ້ເພຍ ແມ່ນເບິດລະເພຍ.
ມືກອງໄປຫາອາບນ້ຳກ່ອນໄປຫາໄປ
ມາ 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 ເຮັດກິນແລ້ວຈະໃຫ້ມັນໄປອາບນ້ຳ ນີ້ມັນໃນຕອງ ເວລາເຮົາກິນຈະໃຫ້ມັນໄປອາບ
ຮະ
ຈັບໃນຕອງນີ້
ເອົາໃນຕອງ
ປັ້ນກໍມັນຈະເອົາໃນຕອງ
ເອົາໃນຕອງແລ້ວເນາະ ນີ້ປັ້ນ ປັ້ນໃສ່ເລີຍ ມັນຈັ່ງບໍ່ລົງຫຼາຍ.
ຕົວນີ້ອອກເລີຍ ເດອອກເລີຍ. ເອົາຕົວນີ້ປີ້ງ
ໃສ່ໝໍ້ນີ້ກໍໄດ້
ເອົາແມ່ ໃຄຊິປີ້ງ
ໃສ່ໝໍ້ໃຫຍ່
ທຳໄມ
ປີ້ງ
ປີ້ງແລ້ວ ເອົາປີ້ງຄັກເລີຍ
ບໍ່ດີນະເວີຍ.
ອ້າວ
ຫຼາຍໆ ອອກມາທີ່ຫ້ອງອີກແນ່ນອນ.
ເມື່ອຍໜ້າຕິເວີຍ.
ບໍ່ເວີຍ ເຮົາເຮັດຫຍັງແດ່ນີ້
ຊີ້ນຫຍັງນີ້?
ຂາ ຂາ
ຮະ?
ຊີ້ນຂາ.
จะไปบูตั้งเขาบ่
เนี่ยมันเลาะประตูอยู่
เห็นแล้วบ่
ก็ตัวนี้ได้เปรียบแบบ ก็ตัวนี้ได้เปรียบแบบ โอ้พอดีปิ่งเกี่ยวใส่เนาะ เซฟได้ยัง ขึ้นสัก
ว่าไงนะ ว่างอย่างนี้ ตาลอยไป
ก็นั่งใส่แต่ก็ดู
หมุนหมุน
โอ้ยจ้องเลยนะโอ้
เฮ้ยเฮ็ดเจียวของมือ
โอ้เฮ็ดเจียวขวาม
ให้มันเหลือสีในตีหน่อยหนึ่งก็ได้
ใส่หน้าคนที่มันจะ
ปานนั้นบ่บอกกู
เอ้าวันนี้สิอบมันน่ะนะบ่ไปตี
ป้า บ่แล้วว่ากูคือยังปาดเก่งครับคนอยู่ห้องขาสัตว์จังซี่จนว่าบ่เหลือ
อีสิ บ่เอาสำเหลือสีหน่อยหนึ่งบ่ได้กัดแต่นั้นเอง
โอ้นี่เด้พวกอบโอ้พวกนี้ปิ้งคักเลยเว้ย
เอาสันนอนตี
เอาสันบ่ ในเติบแล้วสันมันก็ยังได้
จักรวาลนี่เสีย นี่อยู่มันดำ มาดิ มาดิ
บอกแล้วไม่รู้
มันยายเลยจี้แหละ
บ่มีคำบรรยายพี่น้องก็อยากเข้าเลยนี่ แต่เช้าคนบ่ทันได้กินข้าว
เบียกยังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
เวียกยังบ่ได้เฮ็ดบ่มีคำบรรยายเลยมื้อนี้
มาพ่นช่วยจับมาแล้ว ออกมาที่วะ เออไปอยู่ มาเจ้าไรบ่ คนช่วยตับ
หรือว่าตัดย้อนก็ว่า
โบราณนะ
ยังจะพี่
โอ้กูกินบ่เป็นนะ
มานะ เอาพี่ละ
บ่เป็นนะ
โอ้
ย้อนเอาไป โอ้
ตับอันนี้ที่แล้วผมนั่นนะ
เดียวกันกันแล้ว
บอแล้วตัวนั้นมันเกี่ยวกัน
บ่ โอ้
มาเนี่ยเนี่ย
เออจะได้จะได้
โอ้ย
เสียของเบิดเลย จังล่านั่นแต่ไม่เคยกินเนาะ
แล้วไม่เผาไม่เผากันเลย
โอ้แซ่บเว้ย มันบ่ขมนะเว้ยมันใส่น้ำบีบ่ดอ
นั่นนะบีตรงนี้
หนูบียังแบะมาบีน้อยเยอะ
เขาจะบุมัดโคตร
เอาซอยเลย
เขาเอาไว้เต้าหน่อยดิ เอายัด ท่านเบิ้ง
มา
ไหนไว้
โอ้ เคยจะเพื่อตัวนี้มั้งบ่เอาหรอก บ่เป็น
อาการ
ตัวนี้เอาอยู่ตัวนี้ เป็นบ่ผัก
เคยว่าประเดี๋ยวใจเนี่ย
ปลาแดกไปไทย ไม่ใช่ก็ได้ หาเสียก่อน เอาลงแล้ว
เหรอ ลงไปเลย
เอาเอ๊ะ
เอาเลยเขา
แค่ตับไว้
จับได้
เรียกกับโบเฮ็ด
มันจะกิน ผลงานเนาะผลงานของอินทรีขาวเมื่อวานนี่คือว่า บ่เห็นเจ้าของผิดหวัง ที่ได้แบะหนึ่งโต
ลาสั้นลาสั้น
ขาวลาสั้นเนาะ
ลาซันลาซันในตำนาน
คือว่าบ่เห็นเจ้าของผิดหวังเลยว่ะ
เผื่อห้ามมาเด่นเอามานะ
ดิบแล้วดิบแล้ว
โอ้ จริงหัน
แซ่บบ่มาเลย ก็หมักไปแต่ทำแบะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออ
เพิ่มมานะ
โอ้กันมันพอกันแล้วตามตอนต่ออัน
กูนึงเหรอบ่นี่แล้วเราบ่คุณ
แล้วแล้วเศร้าเด้อไปจับแล้วแล้ว หกแล้ววะเนี่ย เฮ้ยยังอยู่ได้รอบหนึ่งก็สั่น ไม่ก่อนหนึ่งเนาะ
นั่นแหละมึงยัดไอ้คงยัดอย่างเงี้ยไม่เลย
โอเคยังไม่ได้บ่
ฮัลโหล แม่โทรบอกเจ้าว่าบุญให้เราก็เอาเนี่ยอย่างเจ้าหรือว่า
เลื่อนมาลักเบี้ยวแล้ว
ข่อยเจ็บสันหลังข่อยไปบ่ได้
อืม
ได้เลยมื้ออื่นนะไปก่อน มาเด้อ
ไม่บอกอย่างนี้ได้บอกนะ
ออกไปเบิ่ง เอาไปเอา
ฮะ ยังอีกแล้ววะเนี่ย
ไม่โพด
มา
นี่คือแถวอะไร
พอดีแล้วมันสวยๆในแถว
ไม่ได้กินหรอ
เออพอดีกิน ดี
มันแก่ได้ก็ยังบ่ได้
เพราะว่า มันไปถาเอาตัวอยู่บ้านนั่นนะครับด้วยจะสีโตซำใดจะสีเถาจะสียัง
อย่าเท่าโพด
อืม
เพื่อนหน่อยกว่านี้
น้อยเหรอ
หน่อยนะ
อันนี้เผาอะไรบ่เนาะ
อ๋อ คนหน่อยคือว่าได้กับซาก ไม่เบี้ยวก็ไกลกว่าจู้ไกลกว่าเปลี่ยน เขา